อี พี แปดร้อยแปดสิบแปด ศาลพิพากษาว่า การกระทำของจำเลย เป็นการเอื้อประโยชน์แก่บุตรเขยอันถือได้ว่า เป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ เป็นเหตุให้องค์การบริหารส่วนตำบล ตูมใต้ ได้รับความเสียหาย ต้องซื้อที่ดินในราคาสูงกว่าที่ควรจะเป็น จำเลย จึงมีความผิดฐาน เจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อ ใช้อำนาจ ในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พนักงานอัยการ จังหวัดอุดรธานี โจทก์ ในต่อเต่า จำเลย โจทก์ฟ้องและแก้ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด การกระทำของจำเลย เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นกฎหมาย บทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุก ห้า ปี จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยข้อแรกว่า จำเลยกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทรัพย์ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่หรือไม่เห็นว่า โจทก์มีนางสุวภา เป็นพยานเบิกความว่า ขณะเกิดเหตุพยานดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลัง องค์การบริหารส่วนตำบล ตูมใต้ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำเลย ให้พยานตรวจสอบว่า องค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ มีงบประมาณจัดซื้อที่ดิน เพื่อก่อสร้างสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้หรือไม่ พยานตรวจสอบพบว่า มีงบประมาณค่าซื้อที่ดินเพื่อก่อสร้างสำนักงาน หกแสนห้าพัน บาท ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พยานจัดทำรายงานคำขออนุมัติจัดซื้อ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีพิเศษ และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุโดยวิธีพิเศษ ให้จำเลยลงลายมือชื่อ ตามสำเนาบันทึกข้อความ หลังจากนั้น จำเลยมาขอใบเสนอราคาจากพยานไม่น้อยกว่าสามฉบับ ต่อมาจำเลย บุตรเขยและบุตรสาวของจำเลยนำใบเสนอราคาสามฉบับ ของ นางรองนายแก้วและนายแสวง เสนอขายที่ดินของนางรอง นายแก้วและนางแสวงในราคา ห้าแสนเก้าพันสี่ร้อย ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท และ หกแสน สองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย บาทตามลำดับ พร้อม ด้วยหนังสือสำคัญสำหรับที่ดินของบุคคลทั้งสามมามอบให้พยาน ตามใบเสนอราคาและเอกสารที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีพิเศษเห็นสมควรจัดซื้อที่ดินของนางรอง ซึ่งเสนอราคาต่ำสุด พยานจัดทำบันทึกของคณะกรรมการจัดซื้อโดยวิธีพิเศษเสนอให้จำเลย ลงลายมือชื่ออนุมัติจัดซื้อตามสำเนาบันทึกข้อความ และจัดทำสัญญาซื้อขายระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ กับนางหลอง ตามสำเนาสัญญาซื้อขาย จำเลยนำสำเนา จำเลยนำสัญญาซื้อขายดังกล่าวไปให้นางหลองลงลายมือชื่อตอนเย็น ของวันที่ระบุในสัญญา แล้วนำสัญญาซื้อขายดังกล่าว กลับมาคืนพยานวันรุ่งขึ้น พยานเห็นว่า จำเลยและนางรองลงลายมือชื่อแล้วจึงนำไปให้นายสัมพัฒน์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ และนายอนิรุทธหัวหน้าส่วนโยธาลงลายมือชื่อ ต่อมาจำเลยดำเนินการให้นางรองจดทะเบียนโอนขายที่ดินดังกล่าวแก่องค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ แล้วจำเลยนำเอกสารมามอบให้พยาน เพื่อจัดทำใบตรวจรับพัสดุ เสนอคณะกรรมการตรวจรับพัสดุโดยวิธีพิเศษเพื่อพิจารณาตรวจรับ หลังจากนั้นพยานทำฎีกาขอเบิกจ่ายเงินแก่นางรอง ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทให้จำเลยลงลายมือชื่ออนุมัติ ตามสำเนาฎีกาเบิกเงินและสำเนาบันทึกอนุมัติเบิกจ่าย แล้วพยานไปเบิกเงิน ถอนเงินจำนวนดังกล่าวจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขากุมภวาปี มีจำเลย นางอวยนายอ้วยและนาย สัมพัฒน์ ไปด้วยเพราะเป็นการเบิกถอนเงินสด พยานมอบเงินค่าที่ดินจำนวนดังกล่าวให้จำเลยนำไปมอบให้นางรอง โดยจำเลยนำฎีกาเบิกจ่ายเงินและใบสำคัญรับเงิน ไปให้ นางรองลงลายมือชื่อ รุ่งขึ้นจำเลยนำเอกสารดังกล่าวมาคืนพยานหลังจากนั้นจำเลย พาพยานไปที่บ้านของนางรองเพื่อนำ ทะเบียนจ่ายเงินไปให้นางรองลงลายมือชื่อ เห็นว่า แม้นางสุวภาถูกตั้งกรรมการสอบสวนความผิดทางวินัย และพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาแก่นางสุวภา ว่ากระทำความผิดทางอาญาเพราะเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ จัดซื้อที่ดินดังกล่าวด้วย แต่ขณะมาเบิกความเป็นพยานโจทก์ในคดีนี้ การสอบสวนความผิดทางวินัย ของนางสุวภาเสร็จสิ้นแล้ว โดยนางสุวภา ถูกลงโทษตัดเงินเดือนร้อยละห้าเป็นเวลาหนึ่งเดือน และอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องนางสุวภา แล้ว คำเบิกความของนางสุวภาจึง มิใช่คำซัดทอดจำเลยเพื่อให้ตนเองพ้นผิด อันจะต้องห้ามมิให้รับฟังดังที่จำเลยฎีกา และแม้นคำเบิกความของนางสุวภาที่ว่า จำเลยนำใบเสนอราคาสามฉบับของนางรองนายแก้ว และนายแสวง พร้อมด้วยหนังสือสำคัญสำหรับที่ดินมามอบให้นางสุวภา แตกต่างจากที่นางสุวภาเคยให้การ ต่อว่าที่ร้อยตรีวุฒิชัยกรรมการ ตรวจสอบสืบสวน ตามคำสั่งของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่สี่ ตามบันทึกถ้อยคำ ดังที่จำเลยฎีกาและ น่าเชื่อว่า ข้อเท็จจริงเป็นดังที่ปรากฏในบันทึกถ้อยคำมากกว่าเพราะ ตรงกับที่โจทก์กล่าวมาในคำฟ้องและตรงกับที่นางสุวภาให้การในชั้นสอบสวน ตามบันทึกคำให้การ แต่ความแตกต่างดังกล่าวเป็นเรื่องในรายละเอียดไม่เป็นข้อพิรุธถึงกับทำให้คำเบิกความ ของนางสุวภาในส่วนอื่นรับฟังไม่ได้ นอกจากนี้ โจทก์มีบันทึกถ้อยคำของนางรอง ที่ให้ไว้ต่อว่าที่ร้อยตรีวุฒิชัยว่านางรองขายที่ดินแปลงดังกล่าวแก่นายเจ๊กซึ่งหมายถึงนาย ภัสกรบุตรเขยจำเลยกับนางณราลักษณ์ซึ่งเป็นบุคคลเดียวกับนาง บุญญาพรบุตรสาวจำเลยในราคา สองแสนสองหมื่น บาท และ นายสาย บุตรชายนางรองพานางรองไปลงลายมือชื่อในเอกสารซื้อขายที่ดินที่บ้านของจำเลย ต่อมาเมื่อถึงเวลารับเงิน นางสายพา นางรองไปรับเงินจากนายภัสกรที่ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรสาขากุมภวาปี และมีบันทึกคำให้การในชั้นสอบสวนนางรอง ที่ให้ไว้ต่อพันตำรวจโทคุณาวุฒิพนักงานสอบสวนความว่า นางหลองไม่เคยเสนอขายที่ดินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ตูมใต้ที่สำนักงานที่ดิน อำเภอกุมภวาปี ลายมือชื่อที่ระบุว่าเป็นของนางหลอง ในใบฎีกาเบิกเงินงบประมาณและใบสำคัญการรับเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ลงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมทั้งในคำร้องขอให้ไปตรวจรับพัสดุ สัญญาซื้อขายที่ดินและใบเสนอราคาที่ดินในสำนวนคดีนี้ ไม่ใช่ลายมือชื่อของนางรอง นางรองไม่เคยเห็นเอกสารดังกล่าว ผู้ที่มาขอซื้อที่ดินจากนางรอง คือนายภัสกรและนางบุญญาพร นางรองไม่เคยเห็นหน้าจำเลย ในสายบุตรชายนางรองรับเงินค่าที่ดินจำนวน สองแสนสองหมื่น บาท จากนายภัสกร แล้วนำเงินไปไถ่ถอนจำนองจากธนาคาร เมื่อได้หนังสือรับรองการทำประโยชน์วงเล็บนสสามกคืนมาในสาย มอบให้นายภัสกรและนางบุญญาพร แม้นโจทก์ไม่อาจนำนางรองมาเบิกความเป็นพยานในชั้นพิจารณาเพราะเหตุว่านางรองถึงแก่ความตายก่อนมาเบิกความ มีผลให้บันทึกถ้อยคำของนางรอง และบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของนางรองเป็นเพียงพยานบอกเล่าก็ตาม แต่โจทก์มี ว่าที่ร้อยตรีวุฒิชัยและพันตำรวจโทคุณาวุฒิมาเบิกความเป็นพยานโจทก์ยืนยันว่านางรองให้การตามบันทึกถ้อยคำและบันทึกคำให้การดังกล่าวจริงอีกทั้ง โจทก์มีพันตำรวจเอกพิษณุเจ้าพนักงานตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นพยานเบิกความประกอบหนังสือส่งเอกสารตรวจพิสูจน์ และรายงานการตรวจพิสูจน์ว่า พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีส่งเอกสารฎีกาเบิกเงินตามงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ และเอกสารประกอบจำนวนสิบเอ็ดแผ่นของกลาง กับตัวอย่างลายมือชื่อของนางรองที่เขียนไว้ในเอกสารต่างๆและที่เขียนต่อหน้าพนักงานสอบสวน มาให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่า ลายมือชื่อตรงบริเวณที่ทำเครื่องหมายดอกจันสีแดงในเอกสารของกลาง กับลายมือชื่อของนางรองในเอกสารตัวอย่างลายมือชื่อ เป็นลายมือชื่อของบุคคลเดียวกันหรือไม่ พยานตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเอกสารของกลางที่เขียนหมายเลขเก้า กำกับไว้ซึ่งตรงกับใบเสนอราคาของนางรอง ไม่ใช่ลายมือชื่อของบุคคลเดียวกัน ส่วนเอกสารอื่นน่าจะเป็นลายมือชื่อของบุคคลเดียวกัน ตรงกับคำเบิกความ ของนางพัชรีบุตรสาวนางรองที่มาเบิกความเป็นพยานโจทก์ว่า ลายมือชื่อในช่องผู้เสนอราคา ในใบเสนอราคาไม่ใช่ลายมือชื่อของนางรอง ส่วนลายมือชื่อในคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม สัญญาซื้อขายที่ดินใบฎีกาเบิกจ่ายเงินใบสำคัญรับเงิน และใบคำร้องให้ไปตรวจรับพัสดุ เป็นลายมือชื่อของนางรองจริง นางพัชรียังเบิกความสอดคล้องกับนายสาย บุตรชายนางรองที่มาเบิกความเป็นพยานโจทก์เช่นกันว่า นางรองขายที่ดินแปลงดังกล่าวแก่นายพัศกรในราคา สองแสนสองหมื่น บาท พยานทั้งสองพานางรองไปรับเงินจากนายพัศกรที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขากุมภวาปี ซึ่งเจือสมกับคำเบิกความของนาง บุญญาพรบุตรสาวจำเลยที่ว่า พยานอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่นายพัศกรจ่ายเงินให้นางรองที่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนด้วย แม้น นางบุญญาพรเบิกความ บ่ายเบี่ยงว่าในช่วงเวลานั้นพยานกับนายพัศกร ยังไม่ได้คบหากัน พยานพานายพัศกรไปที่ธนาคารดังกล่าวเพราะ นายสำราญหัวหน้างานของพยานให้พยานพานายพัศกรซึ่งเป็นญาติ ของนายสำราญไปที่ธนาคารดังกล่าวแต่ไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นเช่นนั้นเพราะทางนำสืบของจำเลยไม่ปรากฏว่า เหตุใดนายภัสกรที่มีอาชีพค้าขายอสังหาริมทรัพย์จึงเดินทางไปที่ธนาคารดังกล่าวเองไม่ได้ ต้องให้นางบุญญพรพาไป ดังนี้ กรณีถือได้ว่าบันทึกถ้อยคำ และบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนของนางหลอง เป็นพยานประกอบอื่นสนับสนุนให้รับฟังได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ข้อเท็จจริงฟังได้ว่า นางหลองไม่ได้ลงลายมือชื่อในใบเสนอราคาขายที่ดินของตนแก่องค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ ตามใบเสนอราคาแต่มีผู้ปลอมลายมือชื่อนางหลอง ในใบเสนอราคาดังกล่าวแล้วนำไปมอบให้องค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ และนางหลองไม่ได้ตกลงขายที่ดินแปลงดังกล่าวให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทแต่นางหลองตกลงขายที่ดินแปลงดังกล่าวให้แก่นายภัสกร บุตรชายบุตรเขยของจำเลยในราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาท โดยได้รับเงินค่าที่ดินจำนวน สองแสนสองหมื่น บาทดังกล่าวจากนายภัสกรแล้ว เมื่อพิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่ได้ความดังกล่าวประกอบกับคำเบิกความ ของนางสุวพรดังกล่าวข้างต้น การที่จำเลยไปขอใบเสนอราคาจากนางสุวภา แล้วต่อมาบุตรเขยและบุตรสาวของจำเลยนำใบเสนอราคารวมสามฉบับของนางหลองนายแก้วและนายแสวง ไปมอบให้นางสุวภาทั้งที่ ไม่ใช่ใบเสนอราคาขายที่ดินของบุตรเขยและบุตรสาวของจำเลยก็ดี การที่จำเลยนำสัญญาซื้อขายที่ดินของนางหลอง ไปให้นางหลองลงลายมือชื่อแล้วนำกลับมาคืนนางสุวภาวันรุ่งขึ้น ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของจำเลยก็ดี การที่จำเลยนำเงินค่าที่ดินไปมอบให้นางหลอง พร้อมกับนำฎีกาเบิกจ่ายเงินและใบสำคัญการรับเงินไปให้นางหลองลงลายมือชื่อ รุ่งขึ้นจำเลยนำเอกสารดังกล่าวมาคืนนางสุวพร และหลังจากนั้น จำเลยพานางสุวภา ไปบ้านของนางหลอง เพื่อนำทะเบียนจ่ายเงินไปให้นางหลองลงลายมือชื่อ ทั้งที่ควรให้นางหลองไปรับเงิน และลงลายมือชื่อในฎีกาเบิกจ่ายเงิน ใบสำคัญการรับเงินกับในทะเบียนจ่ายเงินด้วยตนเอง ที่องค์การ บริหารส่วนตำบลตูมใต้ เพื่อให้เสร็จไปในคราวเดียวกันก็ดีล้วนเป็นพฤติการที่แสดงให้เห็นว่า จำเลยทราบดีว่านางหลองตกลงขายที่ดินแก่ นายภัสกรในราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาท แต่มีการปลอมแปลงลายมือชื่อนางหลองในใบเสนอราคาขายที่ดินดังกล่าว เป็นเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แล้วนำไปยื่นต่อองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ พร้อมกับ ใบเสนอราคาของเจ้าของที่ดินอีกสองแปลง ซึ่งเสนอราคาสูงกว่า และเมื่อคณะกรรมการจัดซื้อเห็นสมควรจัดซื้อที่ดินจากนางร้องในราคาต่ำสุด จำเลยในฐานะองค์การบริหารนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ จึงได้อนุมัติให้จัดซื้อที่ดินดังกล่าวในราคาภายหลังการต่อรองราคาแล้ว ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท สูงกว่าราคาที่นางร้องต้องการขาย สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท และเมื่อหักเงินที่จำเลย ต้องนำไปชำระเป็นค่าภาษี ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท คงมีส่วนต่างที่เป็นประโยชน์แก่บุตรเขยจำเลยจำนวน สามแสนหกหมื่นแปดพันหกสิบ บาท การกระทำของจำเลย จึงเป็นการเอื้อประโยชน์แก่บุตรเขยของจำเลย อันถือได้ว่า เป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ เป็นเหตุให้องค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ได้รับความเสียหาย ต้องซื้อที่ดินในราคาสูงกว่าที่ควรจะเป็น จำเลยจึงมีความผิดฐาน เจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทรัพย์ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ ฎีกาของจำเลยข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยต่อไปมีว่า การที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชอบหรือไม่เห็นว่า โจทก์บรรยายมาในคำฟ้องด้วยว่า จำเลยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารของหน่วยงาน บริหารราชการส่วนท้องถิ่นและเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ รวมทั้งการสั่งอนุญาต อนุมัติเกี่ยวกับงานราชการขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น จึงมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา และบรรยายพฤติการแห่งคดีว่า ตามวันเวลาเกิดเหตุจำเลยใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอนุมัติจัดซื้อที่ดินของนางรองในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท อันเป็นการทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ และองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใต้ เพราะต้องเสียเงินค่าซื้อที่ดินดังกล่าวแพงกว่าที่นางหลองขาย จำเลยนำเงินชำระค่าที่ดิน แก่นางหลอง สองแสนสองหมื่น บาท จากนั้นจำเลยนำเงินส่วนที่เกิน ไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวหรือผู้อื่น อันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ดังนี้ถือได้ว่า โจทก์บรรยายฟ้องอบครบองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว การที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จึงชอบแล้ว ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น และกรณีไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของจำเลยข้ออื่น เพราะไม่อาจทำให้ผลของคดีเปลี่ยนแปลง แต่เนื่องจากทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีอยู่บ้าง นับเป็นเหตุบรรเทาโทษ เห็นสมควรลดโทษให้แก่จำเลย เพราะเหตุดังกล่าว พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ลงโทษหนึ่งในสี่ตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด คงลงโทษจำคุกจำเลย สามปี เก้าเดือน นอกจากที่แก้คงให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ เทศบาล สุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท